spiderman ปรึกษาปัญหากันเอง มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นเรื่องตลกร้ายของ spiderman เขาเลยนะครับ คือเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับ spiderman ในจักรวาลหลักเนี่ยสงสัยเหลือเกินทำไมชีวิตเขามันถึงได้ส้นแบบนี้ ลุงก็โดนยิง balance เวลาชีวิตจริงกับเวลาเป็นฮีโร่ไม่ได้ เจอผู้หญิงที่รักก็จบไม่สวย เรื่องราวเนี่ยมันมากมายเกินที่เขาจะรับไหว เหมือนกับเดินไปข้างหน้า1ก้าวแล้วก็ต้องถอยกลับมา2ก้าวเสมอ เจอแบบนี้ทุกๆวันเขาก็เลยต้องไปปรึกษาตัวตนของเขาในจักรวาลอื่นๆ ซึ่งชุดแต่ละคนเนี่ยคือเท่มาก แต่ทีเนี้ยพอปีเตอร์ได้ปรึกษาปีเตอร์คนอื่น ปีเตอร์คนอื่นก็กลับทำงง พวกเขาไม่เข้าใจว่าปีเตอร์หลักเนี่ยต้องการอะไร เพราะปีเตอร์ที่เหลืออยู่ไม่ได้มีชีวิตบัดซบเท่าปีเตอร์หลัก ปีเตอร์ชุดดำลายแดงก็บอกเขามีชีวิตที่ดี ปีเตอร์ชุด Fantastic Four ก็เพิ่งได้รางวัลโนเบลมา ปีเตอร์ชุดขาวก็เพิ่งจะมีลูกคนที่ 3 ชีวิตแต่ละคนเนี่ยคือดีมาก ปีเตอร์หลักก็ยังไม่เชื่อ เขาว่ามันแปลกๆ ที่ชีวิตปีเตอร์คนอื่นมันจะดีแบบนี้ได้ไงกัน ปีเตอร์ชุดดำแดงเลยต้องเรียก spiderman คนอื่นๆมาเยอะเลย และแต่ละคนเนี่ยต่างก็ยกมือและบอกว่าชีวิตพวกเขาเนี่ยโคตรจะดีเลย ไม่มีปีเตอร์คนไหนชีวิตบัดซบเท่าปีเตอร์หลักแล้ว แล้วปีเตอร์ที่เหลือก็บอกกับปีเตอร์หลักว่าถ้าชีวิตมันแย่แบบนั้นเนี่ยก็เลิกเป็นไปเถอะไอ้สไปเดอร์แมนอะไรนั่นน่ะ ตอนนั้นปีเตอร์หลักเกือบจะเชื่อแล้ว และได้บอกว่าพวกเอ็งแกล้งเล่นแน่ๆกะอัดวิดีโอเก็บ reaction แน่ๆเลยแบบนี้เนี่ย แล้วสไปเดอร์แมนทุกคนก็หัวเราะออกมา ดูหน้าไอ้ปีเตอร์หลักสิมันทำหน้าตลกอยู่แน่เลย ปีเตอร์ชุดดำแดงก็ขอโทษปีเตอร์หลัก และบอกว่านี่คือการต้อนรับของคนที่มาที่นี่เป็นครั้งแรก แกล้งกันขำๆหน้า แล้วทุกคนก็สารภาพเลย ปีเตอร์ชุด Fantastic Four เนี่ยบอกว่าเขาได้รางวัลโนเบลมาก็จริง แต่ไม่มีใครสนใจหรอก เพราะรางวัลนั้นอ่ะมันก็ให้คนอื่นทุกวันอยู่แล้ว ปีเตอร์ชุดขาวก็บอกว่าลูกๆของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นลูกของเขาจริงหรือเปล่าด้วย ปีเตอร์ชุดดำแดงตอนแรกบอกว่าเขาเป็นมะเร็ง แต่เขาล้อเล่นจริงๆเขาเป็นแค่โรคไขข้ออักเสบเท่านั้น ชีวิตของพวกเขาทุกคนต่างก็เจอเรื่องบัดซบมาไม่ต่างอะไรจากตัวปีเตอร์หลักเลย พวกเขาทุกคนต่างก็ให้กำลังใจปีเตอร์หลัก เพราะว่าไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งเนี่ยพวกเขาก็หาทางลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ ถึงจะอยู่ยากไปหน่อยแต่นั่นแหละคือการเป็นสไปเดอร์แมน